บายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุค
<laughs> เร็วกิน
น
<laughs> ก็นึกว่าปีนกอง
นะ
เร็ว
สบายดีเด้
เลยสบาย
อ
โดยสบายดี
ดี
อาบักหลาสบายดีลูก
สบายดี
ว่าสบายดีตื่นแน่เนาะ
โอ้ยเราไห้ได้เราไห้ได้ มันนี้สะฝนเราฮ้อนเราเลยมานั่งเล่นอยู่พี่เลยมันนี้
จ๊ะอี
ฮ้อนแห้งเนาะสะฝนเนาะ
หา น
ฮ้อนอะไร
ทั้งฮ้อนทั้งเอา
ทางน้องปูปลาก็มาเล่นบ่ล่ะ
จ๊ะเอ
อ้าวของใครนี่
โอ้ยเบียดน้ำหน่อย
ยิ้มแล้วไผได้มีอาหารการกินมาซุ่มกันมานี่เนาะ
บ่มีเด้มีแต่ให้น้องเมย์ไปตำมั่วตำตัวเด้อเนาะจ้ะ
มีอยู่หมะฮุ่ง
บ่
ข่อยเอามาซาๆให้ข่อย
อืม ตำบักหุ่งมีของแก้มบ่
ของแก้มบ่
กินอย่างเดียวก็
ของแก้มก็มีแต่ใบมะเข่งนั่นแหละ
ผักบุ้งก็ยังบ่ใหญ่
แนมกล้อง
ผักก้องผักบุ้งก็ยังบ่ใหญ่มีแต่ใบมะเข่งนั่น
อืมเราอารมณ์ดีมื้อนี้
เป็นว่าลองอายืนดู
จะจึงๆเนาะ
เลยโลกเพิ่นดูดมือนี่ล่ะ โอ้ อันนี้มันจะข่อยได้ชะนวนอะจึก
ใหญ่เร็ว
อะจึกกัก อะจึกกัก
สิได้โตเนาะ
ชึกกัก
ไม่มีเจ้าเป็นคือเรา
โอ้นักร้องข่อยมาเลยอีหล่าสบายดีปะลุงอะลูก พี่สบายด
ป้า
อื
ี
ม
สบายดีแน่
สบายดีไหม
ของแท้แน่นอนอันนี้
ของแท้เด้นักร้องเสียง
โธ่
นั่นได้นี่เสียงใสได้นี่
ช่างอันค่ะ ขี้ฝุ่นเต็ม
ขี้ฝุ่นเต็มเลยเออติ
คืออยู่ได้น้องเมย์
<laughs>
คืออันเอาน้องคือเอาน้องแบบเอาให้แม่ไปเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นน่ะนะ
คือหยัง แบบ เพิ่นให้ไปทำงานเลี้ยงน้องนี่ได้บ่
ดี
เอาได้บ่ เคยบ่ทำงานเลี้ยงน้องนี่แหละ ฮะ
อ่าอยากเว้านำเด้
บ่มี เคยบ่
มีแต่บ่
บ่เคย แบบว่าไปทำงาน
ประมาณ ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเขาก็เอาอยู่
ใหญ่เนาะ
เคยเอา
อื
2 ปีเนาะเนาะ
ม
เอาเด็กน้อยไปทำงานนี่สิเอาน้อยนี่ง่ายกว่าใหญ่
อืม
ซ้ำนี่เนี่ยเอาง่ายกว่าซ้ำนี่ซ้ำนี่นี่ดื้อ
เพิ่นแนมเพิ่นหัวเด้
ซ้ำนี่นี่เอาง่าย แม่นบ่ นี่ เนี่ยซ้ำนี่เอาง่ายเพราะยังไปบ่เป็น
อ่าแม่น
แม่น
คันเอาเด็กน้อยข่อยสิเลือกเอาซ้ำนี่กินอิ่มแล้วก็นอน
บ่ไหวเนาะ
บาย
สบายได้
คันคานนี่แฮ่งเมื่อยคันคาน
สำนีดื้อ
แม่นซ้ำลูกสาวโมนี่ผู้ดี สุดเมื่อยเลยนี่ เพราะยังพอเรากำลังสิไปเป็น
แม่นเห็นหยังก็เก็บไป
แม่น
บอกเป็นอะไรได้มัน
ไปกินน้ำไปกินน้ำ น้ำเบิ่งข่อยสิให้กิน บ่มีน้ำเย็นเด้ น้ำ
แต่เขาอุ้มเลยเด้
คือบ่กินเหือนเนาะ
อุ้มเลย อุ้มเลยเอาเลย
ให้ข่อยบ่
ให้บ่
ให้บ่ให้เอ้ยเมบ่ลูกน้องเจ้า
ให้บ่ล่ะ
ฮะ เอ้าเอ้ยเบิ่งเพิ่นเบิ่งข่อย จะจื้อข่อยอยู่บ่ จะจื้อข่อยอยู่บ่ ยิ้มดูคันจื้อ เฮ้ยอยากกินน้ำบ่จ๊ะยิ้มดูคันจื้อ
กินได้บ่น้ำ
กินแล้ว
เจ้าแม่เจ้าฝันดีอีกอยู่บ่เมื่อคืนนี่เนาะ
ฝันว่าหยังบอกเด้อ
ฮะ
เพิ่นไปหาหน่อไม้
ฝันว่าหน่อไม้ได้บ่
โอ้ไปหาขุดหน่อไม้
ได้สองหน่อหน่อบ่ใหญ่เลย
หน่อไม้สองหน่อ
อืม
มันยังเฮ้ยบาดนี้สุฝน
อาจสิเป็นเม่น
กึกอ่านั่นนั่นนักเปเด้นี่เม็ดๆลาวะคือว่าในนั้นสาวนวล
อ้าวเนาะอยู่ป่าอยู่ดอน
โอ้คันว่าฝันหาหน่อไม้นี่เป็นเหม็นบ่
แม่นๆ
โอ้ลูกหล่าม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 า
โอ้สิให้แล้วบาดนี้
เจ้าจังมาเนาะ
เออเอา
โอ้เอาไปให้แม่เพิ่นแล้วจะได้เพิ่นให้เด้
โยๆๆๆๆ
เพิ่นตั้งแต่เพิ่นบ่ลึงมือก็มีเด้เด็กน้อย โอ้มีหยังล่ะ บ่
เนี่ย
แล้วปล่อยลมบ่ลูกจะปล่อยลมบ่เอ้ยมีมักเท่าใด ปวดบ่ เอ้า
อือฮึเหรอ
เฮ้ยอยากน้ำไปจ้าเบิ่งเอาน้ำให้น้องกิน
เออ <chuckles>
เบิ่งเอามาเอามาเอาจอกมาลูก
ขี้ดอดขี้ดอด
อยากน้ำไปจักสิฝนเบิ่งค่อยสิเย็นบ่เพิ่นกินเป็นอยู่บ่
อิหยัง
เป็นหืดเนาะ
อ่าๆๆบ่ได้เย็นน้ำบ่ได้เย็นนะให้กินมื้อนู้ยันว่าเห็นข่อยเย็นน้ำกินนี่เห็นเหล้าอันนั้นเลย
ลูกจะเป็นหืดเป็นหอบได้นี่
เดี๋ยวใส่เต้าให้กิน
เราบ่เคยกินใช่นี่ อึ๊บ อ๋อ โอ้เพิ่นเห็นแม่นอีหลีบะ
เพิ่นอยากกินน้ำ
อืม บ๊ายๆเพิ่นเห็นเอื้อยอยากนำ
เอานั่นก็ได้
ล
อยู่หน่อยอยู่หน่อยว้าวไอ้โกนี่มาแต่ไสอะไร
มพัดตึ้ง
หัวอีเด้อ
ลมพัดตึ้งมาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ ว้าวลูกสาวเจ้าเอาเสื้อห่อน้ำก้อน
โอ้ยเสือกับเปื้อนๆคือกันหั้นแหละเสือ
อ๋อ
ซาแล้วบ่บักหล่าคืออากาศเย็นอยู่
ยิ้ม ยาก
เด็กน้อยน่ะคันยามบ่อยู่เขาสิมักให้เราพาเลาะเนาะ
อืม
บัดนี้มันร้อนมันสิไปเลาะทางใดได้บัดนี้จักหน่อยบ่สำบายเลาะหลายก็ได้ ผู้ลมแรงอีหลีมื้อนี้
แม่
ลมก็เอา
เป็นหยังน้อมานี่
ฮะ
คือว่าเห็นรอยยิ้ม
เป็นอะไรหรือเปล่า
ซึ้งๆ <chuckles>
ป้าเต้อเป็นอะไรหรือเปล่าเพิ่นเปว่าหยังบาดนี้เมื่อคืนนี่จักมันหยังก่อเพิ่นอันนั้นใส่แม่เมื่อคืนนี่อัน วิชักแหละ <laughs> เพิ่นเขียนภาษาอังกฤษได้
โอ
บัดแม่โทรกลับเลยหัวแล้วบัดนี้
้ อืม
หัวแต่อีกแต่อ้อยแล้วบัดนี้
อยากให้แม่บุญอ่านเบิ่งว่าอ่านว่าภาษาหยัง
โอ้ก็บ่จักได้ว่าภาษาอังกฤษนี่มันหยังอะ
มันบ่งง
เอ้ามันหยังแหละมันหยัง
I love you บ่
ข่อยฮักอันเนี้ยเจ้าแต่มันหยังแหละเพิ่นว่า ว้าวเดี๋ยวนี้บ่ได้ฮักบ่ฮักตะกี้เพิ่นบ่ว่าตอนนี้บ่ได้ฮักว่าหัวแล้วบัดนี้ โอ้ อันตรายเด้อ ฮะหันหน้ามานี่กว่าอันน่ะมีแต่อยากให้แท้อันนี้
ใหญ่
ฮะ บ่
ผู้ชายผู้หญิงเลย
ผู้ชาย
คือว่ามีข่าวดีเข้ามาแท้เฮือนเจ้าน่ะบ่คือเห็นมีข่าวดีข่าวดีหยัง
ทางบ่เสียงเพิ่นมาแจ้ง มีแม่ใหญ่ใจดีเพิ่น
เอา
ซื้อดินบล็อกให้
อ๋ออ๋อๆแน่เข้ามาทีละเล็ก
1,000 ก้อน
อืม
ละน้อยเนาะ
โดย
ดีใจนำ
อาๆๆดีใจนำเราก็ได้ ดีใจนำเด้อสิได้เรือนงามแล้วได้บล็อกพันก้อนบ่
อดีเพิ่นว่าอ้าวเพิ่นว่าแม่เฮือนสโมน่ะงามงาม
ไอ้ดีว่าวะเอาเรือนสะโมนี่บ่ซะ บ่มักแบบใดเรือนน่ะ ฮะ ฮึมักเรือนต่ำย้านลมพัดบ่
เรือนต่ำอืม เรือนวิลา
<laughs> เรือนสะโม
อยากได้เงินสีดำ
อยากได้เฮือนสีดำ
อ้า
ว้าวมันจั่งบ่เปื้อนบ่
ว เอาเตาถ่านเท่านั้นแล้ว
ว่านะเรือนสีดำมันจั่งบ่เปื้อนบ่
อยากได้เฮือนสีดำเอาเลย
เอ
เออ
อโอ๊ยเราจักความแล้วมันบ่เปื้อน นะ
เรือนสีดำก็มีเนาะอีหล่ะ
เพื่อนสีดำเพื่อน
เออ
นี่เฮือนสีสโมนี่บ่งามบ่ซะ
ไม่หมดได้
สีหยังเรือนสะโมน่ะ ฮะ บ่สีหยังเรือนสะโมค่ะ
สีดำบ่น่ะ
หือ
เออ สีดำ
สีดำบ่เรือนสะโมน่ะ
สีเทา
เออเพิ่นอยากได้
เรือนสะโมน่ะเป็นสีเทาเด้น่ะอีหล่ะ บ่แม่นสีดำเด้น่ะ
จัก จักสีเทามันเป็นสีหยังเนาะหุยๆแบบหนึ่งหั้นแหละ
อืม
สีเทา
บ่
งามเลย
เป็นสีเทา
ก็เข้าราศีกับ อันลาวอยู่
โอ้งามเด้อค่ะ
งามเดะ
งามเลย
เออฝ้าออกเทาๆแบบหนึ่งน่ะงามอยู่ได
แม่ ถ้าเรื่องข้างในมันจะหนาวมัน
มันเป็นอะไร
เจ้าไปเห็นแล้วบ่เจ้าได้ขึ้นแล้วบ่อีหล่ะ โอ้สิแม่
จะได้ขึ้นไปเบิ่งแล้ว
มืดเลย
นมืดมัวเนาะ แฮ่งขาวปื้อๆ
ไปเลือกเกิบเมื่อวานนี่ก็เอาสีชมพูปู้ต่างจากคนอันนี้เนี่ย
ไผ บ่เด็กน้อยเขามักสีชมพูได
อืม
สีชมพูสีแดง
แม่นๆ
เด็กน้อยผู้หญิงนี่มักบัดนี้บัด
สีหุ่งๆหั้นแหละ
ลูกข้อยเพิ่นมักแต่สีฟ้า มักสีฟ้า บ่มักสีแดง มักอยู่แดงแต่ส่วนหลายนี่สิมักสีฟ้า
กินข้าวแล้วบ่
กินอิ่มละ
หือ
กินอิ่มละ
เอ้ากินอิ่มแล้ว
ได้บล็อกพันก้อนแล้วติสะพล
อ๋อกินแล้ว
โดย
บอกพิษ กินซุปผักบวบ
ดีแล้วจะได้บล็อกพันก้อนก็มีแต่คันเฮ็ดเรือนก็ เหล็กเนาะเฮ็ด แร่ทรายเพิ่มเติมอีก ปูนเนาะ
เคาะหลังคาเนาะ
แม่นเฉพาะตั้งก่อแอวเทคานโอ้ก็เบิดหลายอยู่เดะเพื่อสิได้เป็นเรือน
เพิ่มไม้เพิ่มตอก
โอ้ย
น้องอยากเมือบ่จักอุ้มน้องบ่
จะอุ้มบ่แพ้ดอกน้องแฮ่งใจบ่ดี่
อุ้มได้อยู่บ เคยอุ้มอยู่บ่ล่ะ
นี่ อุ้มบ่แพ้น้องยันบัดหนึ่งก็หงายเลยน้องยันแป้นเอื้อก็หงายเลย
อืม
<laughs>
มันหนักติ
หนัก
มึงดูนี่
โอ้ยเอา
แขนนี่ก็ยังบ่ส่ำหัวน้องเลยแขนกะ
อุ้มจับดีอุ้มจับดี
อืม
นั่งๆเอานั่ง ฮะ
จักปีกว่าเพิ่นนี่ผู้เอื้อย
หาปีปลายเลย
เออ
เออโธ่
เอ้า
เออ
อันนี้
อันนี้ โอ
อุ้มน้องบ่แพ้แล้วอะ
้ โอ้ยนะสีมืดมัวเด้
ใครเนี่ย
ออก โอ้โห เด้อ
มือเขาป้าเอาจริงเหรอ
แดดดีรอ
ครึ้มแท้ๆคือครึ้มแท้ๆ
เอาฮ้อนแดดทั้งลม
มื้อนี้ 45องศาว่าซั่นเนาะ
เลย 45พุ่นมื้อนี้
45มื้อนี้ว่านี่ 42
ถือว่าร้อนแรงเนาะ ขึ้นอีกสาม
ซีบีน
50ก็สำเร็จ
บ่มีนะเอ้าฟาดหัวน้องนี่
50องศาบ่มีหม้องอยู่เลย
ยันหัวแตกเลย
50องศาบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเลย
สิยังบ่ไหวแล
เดี๋ยวบุญลองท้อดไข่บ้างค่ะลองตั้งกระทะทอดบ้างค่ะ
ว
ไปลองมึงดู
ลองมึงดูจ้ะ
อ่ะ
ถ้าลองนะว่านี่ชุกเสย
สุกเซย
นะ โอ
ลองในหนาเพื่อ้น
ลองใช้เตาวะคือลองใช้แดด
ใช้แดดตั้งกระทะไว้ประมาณ10 นาทีเอาไปไข่
โอ้
ดีแล้ว
จักหน่อยเอ็ดดี้เฮ็ดแล้วจักหน่อย
อ่าน
ลองมาแล้วบ่
หากคนน้อยเราอยากไปแล้วว่าจักเราให้เราอยาก
บ่อยู่เด้อบัดนี้ฮ้อนแล้วบ่อยู่แล
เอ้อพาเลาะพาหยัง
ว
โอ้
เบิ่ง
หนาบักใหญ่
เราฝันเราไปหาหน่อไม้สะนวนไปสะเลขเหม็นแล้ววะเนาะโอ้
ว่าไปซั่นแหละขึ้นกับอยู่
โอ้ย มันเย็นแล้ววิก็บ่ได้นี่
ผู้ที่มัก มักซื้อมักหยัง
มาแล้ว
อืม
โดยเพิ่นบ่อยู่
โดยเพิ่นบ่อยู่
โดยสบายด
บ่อยู่เนาะ
เนาะ
ี
โ
โ
สบายดี
ดยสบายดีพารถพายเพิ่นเมื่อ
ดย สบาย ระวังระว
เนาะกำลังหัวโปะ
ัง พี่น้องไปเนาะ นั่งคุยนั่งโอ้นั่งลมกันไปมันแดดมันร้อนมันอ้าว พักผ่อนหย่อนอารมณ์ โอ้ย กกไม้น้อยแม่นตายพี่น้องเอ้ยกกไม้ใหญ่นี่ก็แม่นบ่ตาย เนาะ จังใดก็ นี่แหละ เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพ้อกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ อำลาพระจากไปก่อนดีใจน้ำทางสาวฝน เนาะ ได้บอกอีกแล้วพันก้อนว่าซั่น ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พ้อกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากไปแล้ว ทางเฮือนแม่น้องมวยก็ได้ พ้อกันเด้อเนาะคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี